หลังการเสียชีวิตของคุณยายเอเลน ซึ่งเป็นบรรพบุรุษของตระกูลเกรแฮมทำให้สมาชิกครอบครัวคนอื่นๆถูกหลอกหลอนด้วยเหตุการณ์ประหลาดและน่าสะพรึงกลัว ยิ่งพวกเขาพยายามหาความจริงมากเท่าไหร่ก็ยิ่งพบความลับอันดำมืดและชะตากรรมที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง ซึ่งถูกส่งต่อกันมาทางกรรมพันธุ์วันนี้ลุงเท็ดพาสปอยหนังเรื่อง Hereditary เป็นหนังปี 2018 เตรียมใจไว้ดี แล้วไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่การเสียชีวิตของคุณยายเอเลน เธอตายจากอาการป่วยเรื้อรังในวัย 78 ปี ที่บ้านของแอนนี่ลูกสาวของเธอ เมื่อวันที่ 3 เมษายน ปี 2018 ภาพตัดมาที่บ้านของครอบครัวเกรแฮม สตีฟเข้ามาปลุกปีเตอร์ลูกชายของเขา เพื่อให้เตรียมตัวไปร่วมงานศพของคุณยายเอเลน และเมื่อสังเกตเห็นว่าลูกสาวของเขาไม่อยู่ในห้อง สตีฟจึงไปดูที่บ้านต้นไม้ แล้วก็พบชาลีลูกสาววัย 13 ปีกำลังนอนหลับอยู่ จึงปลุกเธอทันทีเพราะกลัวว่าจะสาย ก่อนดูว่ามันนอนทำอะไรตรงนี้ เพราะอากาศหนาวจะทำให้เธอป่วยเอาได้ ขณะเดียวกันแอนนี่ผู้เป็นแม่ก็รออยู่ในรถและกำลังซ้อมคำกล่าวไว้อาลัยให้กับแม่ของเธอ ต่อมาที่งานศพท่ามกลางแขกผู้มีเกียรติที่นั่งฟังอย่างตั้งใจ แอนนี่ก็กล่าวสุนทรพจน์อย่างบามา เธอเล่าประวัติคร่าวๆของแม่ให้ฟัง ว่าได้ชอบทำตัวลึกลับ โลกส่วนตัวสูง มีงานอดิเรกคือประกอบพิธีกรรมบางอย่าง และระหว่างที่แอนนี่กล่าวอยู่นั้น ชาลีก็ทำเสียงคลิกลิ้นขณะวาดภาพร่างแปลกๆของแม่เธออยู่ หลังกลับถึงบ้านแอนนี่บอกสตีฟว่าตัวเองรู้สึกแปลกๆทั้งที่ควรจะเศร้ามากกว่านี้ อีกฝ่ายแนะนำให้เป็นตัวของตัวเองจะดีกว่า จะได้ไม่ต้องฝืนความรู้สึกที่เป็นอยู่ จากนั้นแอนนี่ซึ่งเป็นศิลปินไดโอรามาขนาดเล็กก็ทำงานในสตูดิโอของเธอ เพื่อเตรียมตัวสำหรับนิทรรศการที่จะมาถึง และเธอยังสร้างบ้านจำลองของครอบครัวตัวเองไว้ด้วย ซึ่งเก็บรายละเอียดต่างๆไว้อย่างครบครัน ขณะเดียวกันสตีฟเข้ามาเยี่ยมเธอ เพื่อตรวจดูว่าเมียยังโอเคดีหรือไม่ จากนั้นก็ตรงไปที่ห้องของปีเตอร์เพื่อดูว่าก็เศร้ากับการจากไปของยายหรือเปล่า และเมื่อเห็นว่าลูกชายโอเคดี เขาก็กล่าวราตรีสวัสดิ์และขอตัวไปนอน ขณะเดียวกันแอนนี่ปลอบใจชาลีที่กำลังเสียใจอย่างมากต่างจากคนอื่นๆในครอบครัว เพราะเธอเป็นหลานคนโปรดของยาย แถมเอเลนก็ยังรักเธอมากและเลี้ยงชาลีมาตั้งแต่เล็กแต่เด็กสาวบอกแม่ว่ายายหวังเสมอว่าเธอจะเกิดมาเป็นผู้ชาย ก่อนถามด้วยความกังวล ว่าใครจะดูแลเธอต่อถ้าแม่ตายไป แอนนี่ตกใจกับคำพูดของลูกแต่ก็รับรองว่าถ้าเกิดเรื่องแบบนั้นสตีฟกับปีเตอร์จะเป็นคนดูแลเธอเอง พอพูดจบก็แยกย้ายกันไปนอน แต่ก่อนแม่จะจากไป เธอก็สังเกตเห็นข้อความแปลกๆบนผนังที่เขียนว่าซาโตนี่แต่เธอก็ไม่ได้เอะใจอะไร จากนั้นแม่ก็เปิดดูสมุดบันทึกความทรงจำและพบจดหมายฉบับหนึ่งที่เอเลนเขียนไว้ เนื้อความในนั้นระบุว่าขอโทษด้วย ที่แม่ไม่ได้บอกทุกเรื่อง แต่จงอย่าท้อแท้กับความสูญเสีย เพราะสุดท้ายแล้วลูกจะรู้ว่ามันคุ้มค่าแค่ไหน และการเสียสละนี้จะดูเล็กน้อยไปเลย เมื่อเทียบกับรางวัลตอบแทน แอนนี่ที่รู้สึกไม่ดีที่ได้อ่าน จะปิดมันและเตรียมเข้านอน แต่หลังจะปิดไฟและจะกลับออกไป ก็เห็นเงาเอเลนยืนยิ้มในความมืดเธอจึงเปิดไฟอีกครั้ง ก่อนสังเกตเห็นว่ารูปปั้นในบ้านจำลอง เอเลนได้มายืนจ้องมองเธอที่กำลังให้นมชาลีอย่างใกล้ชิด ก่อนนอนเธอจึงเล่าให้สตีฟฟังว่าตัวเองเห็นภาพหลอนที่ห้องเวิร์กช็อปซึ่งอาจเป็นผลมาจากความเครียดที่เพิ่งสูญเสียแม่ไปหมาดๆที่โรงเรียนในเช้าของอีกวันขณะเพื่อนๆทำแบบทดสอบที่ครูสั่งชาลีกลับนั่งประดิษฐ์ของเล่นอย่างใจเย็นครูก็เลยเข้ามาเตือนให้ทำงานที่สั่งให้เสร็จก่อนและจู่ๆนกตัวหนึ่งก็บินชนหน้าต่างห้องเรียนแต่ขณะเพื่อนร่วมชั้นกำลังส่งเสียงเอะอะอยู่นั้นชาลีก็จ้องมองกันไกลราวกับวางแผนบางอย่าง ฝั่งของปีเตอร์ก็เช่นกันเขานั่งเหม่อลอยอยู่ในห้องและไม่ได้สนใจเรียนเลยสักนิดจนตอบคำถามที่ครูถามไม่ได้ ต่อมาชาลีออกไปดูนกที่ตายเธอตัดหัวมันและแอบเก็บใส่กระเป๋าก่อนจะกินช็อกโกแลตที่เธอชอบอย่างไม่ใส่ใจฉับพลันเธอเห็นหญิงคนหนึ่งที่ฝั่งตรงข้ามกำลังโบกมือทักทายอย่างเป็นมิตร ฝั่งของแอนนี่กำลังทำงานอยู่ในเวิร์กช็อปที่บ้านแต่เมื่อเธอสังเกตเห็นว่าห้องของแม่เปิดอยู่จึงเดินปรีเข้าไปดูอย่างร้อนรนก่อนพบสัญลักษณ์สามเหลี่ยมขนาดใหญ่ถูกวาดอยู่บนพื้นเธอตกใจอย่างมากจึงรีบปิดประตูและลงไปถามสตีฟว่าเขาได้เข้าไปในห้องของเอเลนหรือเปล่าและเมื่ออีกฝ่ายบอกว่าไม่ทั้งคู่จึงพากันไปล็อกประตูเพื่อไม่ให้รบกวนจิตใจอีกต่อไปทันใดนั้นสตีฟได้รับโทรศัพท์จากผู้ดูแลสุสานที่โทรมาแจ้งว่าหลุมศพของเอเลนถูกทำลายแต่เขาตัดสินใจที่จะไม่บอกเรื่องนี้กับแอนนี่เพราะกลัวภรรยาจะเก็บมาคิดมากจึงอ้างกับเธอว่ามีคนโทรมาทวงหนี้แอนนี่ที่ไม่ได้สนใจจึงบอกสามีว่าเธอจะไปดูหนังแต่จริงๆแล้วจะโกหกเพราะจะมุ่งหน้าไปที่ศูนย์บำบัดแทนและเข้าร่วมเป็นหนึ่งในผู้ที่ต้องการระบายปัญหาชีวิตในตอนแรกแอนนี่ลังเลที่จะแบ่งปันความสูญเสียของเธอแต่ในไม่ช้าก็ยอมเปิดเผยปัญหาด้านสุขภาพจิตของแม่รวมถึงโรคหลายบุคลิกและภาวะสมองเสื่อมเธอยังเล่าให้ทุกคนฟังเกี่ยวกับพ่อของเธอที่มีภาวะซึมเศร้าแบบโรคจิตเหมือนกันโดยเลือกที่จะอดอาหารจนตายและพี่ชายก็เป็นโรคจิตเสื่อมซึ่งเลือกที่จะปลิดชีพตัวเองตอนอายุ 16 ด้วยการแขวนคอแล้วก็เขียนจดหมายลาตายที่กล่าวโทษแม่เอาไว้โดยหาว่าแม่เอาคนอื่นมาใส่ในร่างเขาทำมาทุกคนที่ได้ยินถึงกับเงียบกริบและคิดว่าเรื่องที่ตัวเองเจอมามันเบาไปเลยเมื่อเทียบกับเรื่องของแอนนี่จากนั้นเธอเล่าต่อถึงความเจ้าเล่ห์ของแม่ที่ชอบพูดปั่นหัวชาวบ้านฉันพยายามกีดกันแม่ออกจากลูกชายคนโตแต่สุดท้ายเธอก็ลูกสาวคนเล็กไปเลี้ยงดูอยู่ดีและแอนนี่ก็ร้องไห้ออกมาด้วยความรู้สึกผิดเพราะในตอนที่เอเลนป่วยหนักเธอกับแม่ก็ยังคงไม่เข้าใจกันก่อนระบายว่าตัวเองรู้สึกไม่มั่นใจเลยว่าครอบครัวจะช่วยให้เธอผ่านพ้นเรื่องนี้ไปยังไง เช้าวันต่อมาขณะชาลีประดิษฐ์หุ่นจำลองอยู่ในห้องพลันสังเกตเห็นแสงประหลาดที่วิ่งผ่านตัวเธอไปเธอจึงเดินออกไปดูที่ด้านหลังของบ้านราวกับอยู่ในภวังค์ขณะถือหัวนกไปด้วยเวลาเดียวกันเจ้าของแกลเลอรี่ติดต่อแอนนี่มาเพื่อสอบถามเกี่ยวกับผลงานชิ้นใหม่ของเธอหญิงสาวจึงไปที่ห้องเก็บโมเดลจำลองเพื่อถ่ายรูปทันใดนั้นปีเตอร์ก็เดินเข้ามาและขออนุญาตนำรถไปงานเลี้ยงที่โรงเรียนในคืนนี้เพราะหวังว่าจะได้เจอกับบริดเจตเพื่อนร่วมชั้นที่เขาชอบแอนนี่ไม่ได้ห้ามอะไรแค่สั่งไม่ให้เขากินเหล้าเท่านั้นเพราะต้องขับรถกลับบ้านในยามวิกาลก่อนใช้ให้ไปถามชาลีว่าจะไปเที่ยวได้ไหม ชายหนุ่มจึงไปตามน้องที่ห้องแต่เมื่อไม่เห็นเธออยู่เขาเลยเดินออกไปดูข้างนอกขณะเดียวกันชาลีเห็นคุณยายของเธอนั่งอยู่กลางทุ่งซึ่งถูกห้อมล้อมด้วยเปลวไฟทันใดนั้นแอนนี่ก็มาถึงและต่อว่าที่ลูกสาวเดินออกมาข้างนอกโดยไม่สวมรองเท้ากับเสื้อคลุมจึงลากชาลีกลับบ้านเพราะอากาศข้างนอกหนาวเย็นแต่เมื่อเด็กสาวบอกแม่ว่าเธออยากได้คุณยายคืนมาแอนนี่จึงบังคับให้ชาลีไปงานปาร์ตี้กับปีเตอร์โดยหวังว่าเธอจะได้เจอเพื่อนๆเพื่อเลิกฟุ้งซ่านถึงเอเลนสักทีก่อนกำชับลูกชายว่าห้ามดื่มเหล้าเด็ดขาดซึ่งอีกฝ่ายก็รับปากอย่างดี ระหว่างทางไปงานปาร์ตี้ปีเตอร์โคตรจะรำคาญชาลีเพราะได้ชอบทำเสียงคลิกลิ้นอยู่เรื่อยๆและพวกเขาก็ขับรถผ่านเสาโทรศัพท์ที่มีสัญลักษณ์แปลกๆจารึกเอาไว้ เมื่อถึงงานโรงเรียนท่ามกลางผู้คนที่จอแจปีเตอร์สังเกตเห็นบริเจตนั่งอยู่คนเดียวจึงชวนเธอไปเที่ยวและผีสมุนไพรด้วยกันทิ้งชาลีให้อยู่ตามลำพังท่ามกลางฝูงชนเธอจึงกินเค้กช็อกโกแลตภายในงานโดยไม่รู้ว่ามันมีส่วนผสมของเนยถั่วซึ่งเธอแพ้อย่างรุนแรงส่งผลให้ไม่นานหลังจากนั้นชาลีก็หายใจลำบากจึงรีบไปบอกพี่ชายที่กำลังสูบบ้องอย่างเมามันอีกฝ่ายที่ได้ยินตกใจอย่างมากจึงอุ้มน้องสาวไปที่รถในขณะที่เธอคอบวมและหายใจเป็นเสียงวีปีเตอร์เร่งความเร็วโดยไม่สนถึงความปลอดภัยโฉบเฉี่ยวไปตามถนนที่มืดมิดระหว่างทางชาลีเริ่มหายใจไม่ออกจึงยื่นหน้าไปสูดอากาศข้างนอกปีเตอร์จึงเหยียบมิดไม้โดยไม่รู้ว่าน้องสาวได้โผล่หัวออกไปทันใดนั้นชายหนุ่มก็พบกวางที่นอนตายบนถนนจึงหักพวงมาลัยจนรถเสียหลักทำให้หัวชาลีกระแทกเสาไฟฟ้าอย่างแรงชายหนุ่มหยุดรถด้วยความตกใจนั่งมองถนนอยู่ครู่หนึ่งพยายามทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนเหลือบมองกระจกหลังแวบหนึ่งและเมื่อรับความจริงไม่ได้เขาก็พูดกับตัวเองว่าไม่เป็นไรก่อนจะขับรถกลับบ้านอย่างเงียบๆและเมื่อถึงที่หมายเขาก็เดินลงจากรถและไม่หันกลับไปมองอีกเลยก่อนจะตรงไปที่ห้องนอนตัวเองปีเตอร์ที่บอบช้ำทางจิตใจอย่างหนักนอนตาค้างอยู่บนเตียงจนถึงเช้าและในที่สุดเขาก็ได้ยินเสียงกรีดร้องของแม่หลังจากพบศพชาลีที่ไม่มีหัวอยู่ในรถและตอนนี้ศีรษะลูกสาวของเธอก็กลายเป็นอาหารของฝูงมดอยู่กลางแจ้ง วันต่อมาแอนนี่ก็ยังคงร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดได้มีสตีฟคอยปลอบใจอยู่เคียงข้างขณะที่ปีเตอร์ยังคงจมอยู่กับความรู้สึกผิดและในไม่ช้าครอบครัวก็จัดงานศพให้ชาลีท่ามกลางความโศกเศร้าของแอนนี่ที่หลังจากสูญเสียแม่ตัวเองก็ยังต้องมาสูญเสียลูกสาวด้วยอีกคนและในช่วงกลางดึกทั้งสตีฟแอนนี่และปีเตอร์ต่างก็รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกระทันหัน วันต่อมาปีเตอร์นั่งเหม่อลอยในชั้นเรียนและช่วงพักเที่ยงขณะพลีสมุนไพรกับเพื่อนๆเขาก็เกิดอาการตื่นตระหนกขึ้นมาขณะเพื่อนๆพยายามปลอบใจปีเตอร์ก็สะอื้นและพูดผ่านน้ำเสียงเจ็บปวดว่าเขารู้สึกเหมือนลำคอตัวเองกำลังขยายใหญ่ขึ้น คืนนั้นปีเตอร์กลับถึงบ้านและพยายามหายใจเข้าลึกๆก่อนจะเข้าไปข้างในโดยที่ไม่รู้เลยว่าแอนนี่นั่งอยู่ในรถของเธอที่หน้าบ้านด้วยความโศกเศร้าเธอกลับไปที่ศูนย์บรรเทาทุกข์อีกครั้งจอดคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเปลี่ยนใจและกำลังจะกลับบ้านแต่อย่างไรก็ตามหญิงที่ชื่อโจนสมาชิกของกลุ่มได้เข้ามาให้กำลังใจเธอหลังจากรู้เรื่องการเสียชีวิตของชาลีโจนก็แสดงความเสียใจและเล่าให้เธอฟังว่าเธอเองก็เพิ่งสูญเสียหลานชายไปเช่นกันโจนจึงทิ้งเบอร์โทรของเธอให้แอนนี่เผื่อว่าเธอต้องการใครสักคนที่จะพูดคุยด้วย เมื่อแอนนี่กลับถึงบ้านและเตรียมตัวเข้านอนสตีฟพยายามเข้าหาเธอแต่ก็ถูกปฏิเสธก่อนที่แอนนี่จะไปนอนในบ้านต้นไม้ของชาลีแทนซึ่งสามีก็เข้าใจว่าเธอคงอยากอยู่คนเดียวเวลาเดียวกันปีเตอร์ที่นอนอยู่ในห้องได้ยินเสียงคลิกลิ้นของชาลีและตกใจเมื่อมองไปยังเสื้อฮู้ดที่มุมห้องเพราะมันเหมือนว่าน้องสาวของเขามายืนอยู่ตรงนี้แต่ก็พบว่าตาฝาดไปเท่านั้น วันรุ่งขึ้นแอนนี่ไปเยี่ยมโจนที่อพาร์ตเมนต์ของเธอเพื่อระบายความทุกข์ยากในชีวิตให้ฟังหลังจากเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับชาลีแอนนี่ก็เปิดเผยเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เธอเดินละเมอในอดีตตอนนั้นเธอตื่นขึ้นมาและพบว่าตัวเองยืนอยู่ข้างเตียงลูกๆโดยที่เนื้อตัวของพวกเขาเปียกชุ่มด้วยทินเนอร์และตัวเธอเองก็เปียกชุ่มด้วยเหมือนกันก่อนพบว่าเธอถือกล่องไม้ขีดไฟที่มือซ้ายและกระป๋องทินเนอร์ในมือขวาซึ่งทันทีที่เธอจุดไฟลูกๆก็ตื่นขึ้นมาและกรีดร้องดังลั่นเธอจึงได้สติและดับไฟเดี๋ยวนั้นซึ่งจุดนี้นี่เองที่ทำให้ความสัมพันธ์ของเธอกับลูกๆไม่กลับมาแน่นแฟ้นเหมือนเดิมอีกต่อไป ตกเย็นขณะสตีฟเข้าไปหาแอนนี่ในห้องเวิร์กช็อปและพบว่าเธอกำลังสร้างงานชิ้นใหม่ซึ่งก็คือเหตุการณ์จำลองการตายของชาลีทำเอาพ่อที่เห็นถึงกับตกใจเพราะหากปีเตอร์เข้ามาเห็นต้องเสียใจมากแน่ๆแต่อีกฝ่ายบอกก็ไม่เกี่ยวกับเขาเพราะเธอแค่จำลองภาพอุบัติเหตุเท่านั้น ระหว่างทานมื้อเย็นแอนนี่ดูแปลกไปเพราะเธอแทบไม่แตะต้องอะไรเลยก่อนเหลือบมองปีเตอร์เป็นครั้งคราวและเมื่อลูกชายรู้ตัวว่าถูกมองจึงถามว่าเธอมีอะไรอยากจะพูดไหมแอนนี่ปฏิเสธที่จะถามคำถามในตอนแรกแต่สุดท้ายก็เริ่มเอ่ยปากออกมาก่อนจบลงด้วยการตะโกนใส่เขาโทษว่าปีเตอร์เป็นต้นเหตุการตายของชาลีและมันคงจะดีกว่านี้หากเขาพูดขอโทษและรับผิดชอบกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเธอรู้สึกเดือดดาลเพราะลูกชายไม่ยอมรับอะไรเลยปีเตอร์จึงจ้องมองและเตือนแม่ของเขาว่าเธอเองต่างหากที่เป็นคนบังคับให้ชาลีไปงานปาร์ตี้ตั้งแต่แรกสตีฟจึงเข้ามาห้ามและบอกให้เขาหยุดเดี๋ยวนี้ทำให้แอนนี่เดินออกไปด้วยอารมณ์หงุดหงิด วันรุ่งขึ้นแอนนี่พยายามอย่างเต็มที่ที่จะทำงานไดโอรามาของเธอต่อไปสำหรับจะแสดงที่ร้านขายอุปกรณ์ศิลปะแต่เธอก็ไม่สามารถเค้นความคิดสร้างสรรค์ออกมาได้จึงออกไปเดินเล่นแก้เซ็งข้างนอกก่อนบังเอิญเจอโจรที่แวะมาซื้อของเหมือนกันซึ่งเธอเล่าเรื่องต่างๆอย่างตื่นเต้นว่าเธอเจอร่างทรงคนหนึ่งที่ทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณซึ่งสามารถเรียกหลานชายของเธอที่ตายไปกลับมาได้เธอจึงชวนแอนนี่ไปด้วยกันแม้อีกฝ่ายจะไม่เชื่อในตอนแรกแต่สุดท้ายก็ทนแรงลบเล้าไม่ไหว จึงต้องการไปดูให้เห็นกับตาตัวเองโดยโจรพาแอนนี่กลับไปที่อพาร์ตเมนต์ของเธอโดยเริ่มพิธีกรรมที่ได้ร่ำเรียนมาเพื่อติดต่อหลานชายตัวเองโจรบอกว่าวิธีนี้จะทำให้เราสื่อสารกับเขาได้โดยใช้เพียงแค่แก้วและกระดานดำแอนนี่ตกใจและเริ่มมีอาการตื่นตระหนกหลังจากเห็นว่าชอล์กขยับเองได้ซึ่งเขียนเป็นข้อความว่าเขารักยามาขณะแอนนี่สติแตกและบอกให้เธออยู่แต่โจรรับรองว่าแอนนี่ก็สามารถใช้วิธีเดียวกันนี้เพื่อติดต่อกับชาลีได้เหมือนกันโดยใช้สิ่งของส่วนตัวของผู้เสียชีวิตเป็นตัวเชื่อมและกล่าวคาถาลึกลับที่เธอได้รับมาจากร่างทรงโดยต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าสมาชิกครอบครัวของเธออยู่ในบ้านขณะทำพิธีพอพูดจบก็มอบเทียนและคู่มือคาถาให้ก่อนที่แอนนี่จะรีบกลับออกไป ระหว่างทางกลับบ้านแอนนี่ที่ยังรู้สึกหวาดกลัวไม่หายก็ได้ยินเสียงคลิกลิ้นของชาลีดังขึ้นมาสร้างความประหลาดใจให้กับเธออย่างมากจนถึงกับหยุดรถและหลั่งน้ำตาด้วยความเสียใจ ในช่วงกลางดึกแอนนี่รู้สึกกระวนกระวายใจและนอนไม่หลับก่อนพบฝูงมดที่กำลังมุ่งหน้าไปยังที่แห่งหนึ่งเธอจึงเดินตามไปดูด้วยความสงสัยและก็พบว่าต้นทางคือศพของปีเตอร์แต่ขณะที่หญิงสาวกำลังตื่นตกใจอยู่นั้นปีเตอร์ก็เรียกแม่และบอกว่าจะเดินละเมออีกแล้วก่อนโยนคำถามใส่ว่าทำไมถึงดูเหมือนกลัวเขาขนาดนั้นแอนนี่จึงเผลอสารภาพว่าเธอไม่เคยตั้งใจที่จะคลอดเขาออกมาตั้งแต่แรกและเคยพยายามทำแท้งด้วยซ้ำปีเตอร์ที่ได้ยินร้องไห้ด้วยความเสียใจก่อนถามเสียงแข็งว่างั้นปล่อยให้เขามีชีวิตอยู่ทำไมแม่ก็เลยบอกว่ายายกดดันให้เธอคลอดออกมาทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้สมัครใจเลยและทั้งคู่ก็มีปากเสียงกันอย่างหนักขณะร่างกายของแม่ค่อยๆลุกเป็นไฟฉับพลันแอนนี่ตื่นขึ้นมาและพบว่าตัวเองแค่ฝันไปจึงเข้าไปปลุกลูกชายและขอโทษสำหรับเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นก่อนขอให้เขาตื่นเดี๋ยวนี้เพราะจะมีบางสิ่งที่อยากจะทำร่วมกันจากนั้นก็ไปปลุกสตีฟด้วยอีกคน และเมื่อทั้งคู่ลงมาที่ห้องเวิร์กช็อปแอนนี่ก็สวดคาถาที่โจรให้มาโดยใช้สมุดภาพของชาลีเป็นตัวเชื่อมโดยอ้างว่าเธอสามารถติดต่อกับลูกสาวได้แล้วแต่สตีฟปฏิเสธที่จะเชื่อและด่าใส่ว่าเธอบ้าไปแล้วหรือไงแต่สุดท้ายปีเตอร์ก็ยอมทำตามเพราะทนคำร้องขอของแม่ไม่ไหวสุดท้ายสตีฟจึงต้องยอมตอบตกลง จากนั้นแอนนี่สวดคาถาแปลกๆหลังจากนั้นไม่นานปีเตอร์ก็รู้สึกว่าอากาศเย็นลงและแก้วก็ขยับอยู่ตรงหน้าพวกเขาสร้างความสับสนกันทั้งคู่อย่างมากแต่หลังแอนนี่เรียกลูกสาวอยู่หลายครั้งดันไม่มีเสียงตอบรับกลับมาเลยเธอจึงเริ่มสิ้นหวังและดูเหมือนจะเสียสติสตีฟจึงขอให้ล้มเลิกได้แล้วแต่ในทางกลับกันปีเตอร์ร้องไห้สะอื้นด้วยความกลัวและฉับพลันแก้วก็ตกลงบนพื้นพร้อมกับเทียนที่ลุกโชนขึ้นมาทันใดนั้นชาลีก็ดูเหมือนจะเข้าสิงแอนนี่ปีเตอร์จึงกรีดร้องเสียขวัญสตีฟพยายามปลุกภรรยาให้ตื่นขึ้นด้วยการสาดน้ำเย็นๆซึ่งมันก็ได้ผลเพราะแอนนี่กลับมามีสติอีกครั้งและด่าพ่อกับลูกว่ากำลังทำบ้าอะไรอยู่ขณะปีเตอร์รู้สึกตกใจที่แม่เป็นแบบนี้ ในระหว่างคาบเรียนของอีกวันปีเตอร์ยังคงนั่งเหม่อลอยเหมือนเดิมก่อนสังเกตเห็นแสงประหลาดว่าผ่านหน้าเข้าไปแบบเดียวกับที่ชาลีเคยเห็นในห้องนอนของเธอแล้วก็ต้องตกใจให้กับเงาสะท้อนของตัวเองที่กำลังฉีกยิ้มให้เขาพร้อมด้วยเสียงเตาะลิ้นของชาลีทำให้ปีเตอร์สะดุ้งเฮือกก่อนเดินออกจากห้องเรียนด้วยความตกใจขณะเดียวกันสตีฟโทรหาแอนนี่เพื่อบอกเธอว่าปีเตอร์โทรมาจากโรงเรียนและเชื่อว่ามีวิญญาณชั่วร้ายตามหลอกหลอนเขาอยู่สตีฟจึงบอกให้เธอหยุดทำตัวแปลกๆเพราะยังมีลูกชายที่ต้องปกป้องอีกคนก่อนจะวางสายไปจากนั้นแอนนี่ก็ได้รับโทรศัพท์อีกสายจากคอซินที่โทรมาเร่งเร้าให้เธอทำงานให้เสร็จหญิงสาวที่รู้สึกกดดันจึงเผลอทำเก้าอี้จิ๋วแตกโดยไม่ได้ตั้งใจทำให้เธอหัวเสียและทำลายข้าวของทุกอย่างจนย่อยยับ และอยู่มาวันหนึ่งแอนนี่ที่เดินเข้าไปในห้องชาลีก็เห็นปากกาของลูกสาวกำลังวาดรูปเองได้ซึ่งดูเหมือนกำลังสเก็ตหน้าใครสักคน และในช่วงกลางดึกปีเตอร์ที่ได้ยินเสียงคลิกลิ้นก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาแบบงงๆก่อนเห็นน้องสาวที่ตายไปแล้วยืนจ้องมองในเงามืดและจู่ๆหัวของเธอก็กระเด็นหลุดออกมาก็จะกลายเป็นลูกบอลที่กลิ้งลุนๆอยู่บนพื้นทันใดนั้นก็มีคนคว้าหัวจากด้านหลังปีเตอร์ได้เพียงดิ้นรนบนเตียงและกรีดร้องด้วยความพรั่นพรึงเมื่อแอนนี่เข้ามาปีเตอร์กล่าวหาว่าจะเดินละเมอและพยายามฆ่าเขาอีกแล้วแต่แอนนี่ปฏิเสธว่าตนไม่ได้ทำก่อนแนะนำให้ปีเตอร์บอกสตีฟเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะมันอาจทำให้ทุกอย่างแย่ลงและเธอเป็นคนเดียวที่แก้ไขมันได้และภาพที่วิญญาณของแอนนี่สเก็ตไว้ในตอนแรกปรากฏว่าเป็นหน้าของปีเตอร์ในสภาพทรมานราวกับกำลังแสดงถึงความตายของเขาแอนนี่เลยนำมันมาโยนใส่เตาผิงเพื่อเผาทำลายหลังจากรู้ว่าวิญญาณที่เธอเรียกมานั้นชั่วร้ายกว่าที่คิดแต่แล้วขณะที่สมุดกำลังไหม้แขนของแอนนี่ก็ติดไฟไปด้วยทำให้เกิดเหตุการณ์คล้ายคลึงกับการลุกไหม้ของสมุดและเมื่อไม่มีทางเลือกอื่นเธอจึงช่วยสมุดเล่มนั้นจากกองไฟทำให้เปลวเพลิงที่ตัวเธอมอดลงไปด้วย วันรุ่งขึ้นขณะปีเตอร์กำลังไปโรงเรียนก็สังเกตเห็นว่าแม่ของเขาแอบดูอย่างน่าขนลุกจากนั้นแดนนี่ก็ไปหาโจรเพื่อขอความช่วยเหลือแต่กลับพบว่าเธอไม่อยู่ห้องซึ่งภายในอพาร์ตเมนต์ของโจรเต็มไปด้วยอุปกรณ์ไสยศาสตร์รวมถึงรูปถ่ายของปีเตอร์ที่อยู่ในสามเหลี่ยมพิธีกรรมก่อนที่แอนนี่จะสังเกตเห็นสัญลักษณ์ที่คุ้นเคยบนพรมเช็ดเท้าเธอถึงวิ่งกลับบ้านเพื่อไปตรวจสอบสิ่งของของแม่ ในขณะเดียวกันโจรตะโกนเรียกปีเตอร์จากหลังรั้วโรงเรียนว่าจะขอขับไล่แกออกไปอีกฝ่ายที่งุนงงจึงมองไปรอบๆและสงสัยว่าเขาเป็นคนที่ถูกตะโกนใส่หรือเปล่า ที่บ้านเกรแฮมแอนนี่ค้นข้าวของของเอเลนและพบพรมเช็ดเท้าที่มีสัญลักษณ์เดียวกันกับโจรและชื่อที่สลักอยู่บนนั้นก็คือชื่อของสมาชิกครอบครัวในอดีตที่ตายไปก่อนพบหนังสือเล่มหนึ่งที่มีชื่อว่ามนต์เรียกผีที่สอนวิธีที่ปีศาจไพมอนจะสามารถเข้าสิงร่างผู้ที่อ่อนแอที่สุดได้โดยเนื้อความระบุว่าหลังกษัตริย์เพมอนถูกปลุกขึ้นมาจะสามารถสิงร่างผู้ที่จิตอ่อนและหลังเสร็จสิ้นพิธี กษัตริย์เพมอนจะอยู่ในร่างนั้นและต้องทำพิธีใหม่เพื่อขับไล่วิญญาณเพราะกษัตริย์เพมอนเป็นบุรุษจึงปรารถนาร่างมนุษย์เพศชายเธอยังพบภาพแปลกๆของโจกับอันเลนซึ่งแสดงให้เห็นว่าผู้หญิงทั้งสองคนเป็นสมาชิกของกลุ่มแม่มดที่อุทิศตนเพื่อแสวงหาความมั่งคั่งเดี๋ยวเรียกไพมอนให้เข้าไปสิงสู่ในร่างผู้ชายแอนนี่ช็อกทันทีที่รู้ความจริงเพราะเธอไม่คิดว่าแม่ผู้ล่วงลับไปแล้วจะส่งต่อสิ่งชั่วร้ายมายังลูกของเธอจึงตัดสินใจซ่อนสิ่งของของแม่ไว้ในห้องใต้หลังคาแต่หลังปีนขึ้นไปก็พบฝูงแมลงวันที่บินว่อนไปทั่วและต้องช็อกสุดขีดให้กับร่างไร้หัวของเอเลนพร้อมกับสัญลักษณ์ของไพมอนที่จารึกอยู่ไกลๆในเวลาเดียวกันปีเตอร์ได้ยินเสียงคลิกลิ้นของชาลีที่ดังมาจากทั่วสารทิศและจู่ๆเขาก็ยกมือขึ้นราวกับกำลังฉาบก่อนหัวกระแทกโต๊ะอย่างแรงซึ่งหลังการกระแทกครั้งที่สองปีเตอร์ก็ฟื้นคืนสติและกรีดร้องด้วยความตกใจขณะที่เลือดไหลโชกหน้าท่ามกลางความสับสนของเพื่อนร่วมชั้นที่หวาดกลัวให้กับสิ่งที่เกิดขึ้น ฝั่งของสตีฟคิดที่จะส่งต่อแอนนี่ไปที่ศูนย์ฟื้นฟูจากนั้นเขาก็ได้รับอีเมลเกี่ยวกับการทำลายหลุมศพของเอเลนก่อนได้รับโทรศัพท์จากโรงเรียนของปีเตอร์ที่แจ้งให้เขาทราบเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกชายสตีฟจึงไปพาปีเตอร์กลับบ้านแล้วระหว่างทางก็เกือบจะเกิดอุบัติเหตุทำให้เขาร้องไห้ด้วยความอัดอั้นเพราะสิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้นในครอบครัวของเขามันถาโถมเข้ามาเกินพอดีและทันทีที่กลับถึงบ้านแม่ก็ตกใจที่เห็นสภาพของลูกก่อนช่วยกันประคองปีเตอร์ขึ้นไปนอนแอนนี่แจ้งสตีฟว่าศพของเอเลนอยู่ในห้องใต้หลังคาในสภาพไร้หัวอีกฝ่ายที่ไม่อยากเชื่อคำพูดของเมียจึงไปตรวจสอบให้เห็นกับตาและต้องตกใจเมื่อรู้ว่าแอนนี่พูดความจริงในทางกลับกันก็สงสัยว่าทำไมเธอถึงไม่โทรแจ้งตำรวจแอนนี่ก็เลยบอกว่าการทำแบบนั้นไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นเลยก่อนเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับลัทธิไพมอนให้ฟังแม่ฉันกับเพื่อนของเธอที่ชื่อโจนเป็นสมาชิกในลัทธิเหมือนกันและโจนก็ไม่เคยบอกฉันเลยว่าเธอรู้จักกับเอเลนแถมเขามาตีสนิทครอบครัวของเราเพื่อให้ทำสัญญากับบางอย่างในบ้านหลังนี้ขณะที่แอนนี่พูดอย่างคลุมคลั่งสตีฟก็มองเธอด้วยความสงสารเพราะคิดว่าเมียตัวเองคงกุเรื่องขึ้นมาและเธอน่าจะเป็นคนที่ขุดศพเอเลนขึ้นจากหลุมแอนนี่หัวเสียและเปิดเผยความสำคัญของสมุดภาพชาลีถึงวิธีที่สตีฟต้องทำลายมันลงเพื่อช่วยลูกชายของพวกเราแต่อีกฝ่ายปฏิเสธและบอกว่าเธอต้องไปที่ศูนย์ฟื้นฟูแอนนี่ก็เลยบอกว่าเราต้องเผาสมุดนี่ทิ้งไปและเขาต้องเป็นคนโยนมันเข้าไปในกองไฟเพราะว่าเธอเคยลองแล้วแต่ทำไม่สำเร็จทว่าสตีฟไม่สนใจที่จะทำอยู่ดีแอนนี่ที่หมดสิ้นหนทางจึงโยนมันเข้าไปในกองไฟทั้งที่รู้ดีว่าตัวเองจะต้องตายไปด้วยแต่กลับกลายเป็นสตีฟที่ลุกไหม้ไปทั้งตัวแอนนี่มองเขาด้วยความหวาดกลัวแล้วเมื่อจิตใจบอบช้ำสุดขีดทันใดนั้นเธอก็ถูกปีศาจเข้าสิงอีกครั้ง ในช่วงกลางดึกปีเตอร์ตื่นขึ้นมาโดยไม่รู้ว่าแอนนี่กำลังวนเวียนอยู่ข้างหลังเขาแล้วเมื่อเห็นว่าบ้านปิดไฟมืดสนิทจึงเดินออกไปเรียกหาพ่อแม่แต่กลับพบเพียงความเงียบงันและเมื่อเดินสำรวจไปรอบๆก็พบร่างที่ถูกเผาไหม้จนเกรียมของสตีฟสร้างความสะเทือนขวัญแก่ชายหนุ่มอย่างยิ่งก่อนได้ยินเสียงดังอยู่ข้างล่างและเหลือบไปเห็นชายแปลกหน้าคนหนึ่งที่ยืนเปลือยกายอยู่ในเงามืดขณะแอนนี่ที่ถูกผีสิงส่งยิ้มให้เขาและไล่ต้อนปีเตอร์ไปยังห้องใต้หลังคาแม้ว่าเขาจะขังตัวเองเอาไว้ได้แต่แอนนี่ก็ยังคงทำให้เขากลัวต่อไปด้วยการเอาหัวกระหน่ำโขกประตูโดยที่ลูกชายได้แต่ร้องขอให้เธอปล่อยเข้าไป และไม่นานเสียงก็หยุดลงก่อนที่ปีเตอร์จะพบฝูงแมลงวันและรูปถ่ายของตัวเองอยู่บนพื้นซึ่งตอนนี้ข้างๆกันร่างของเอเลนได้หายไปแล้วปีเตอร์ตบหน้าตัวเองหวังให้ตื่นจากฝันร้ายแต่เขากลับได้ยินเสียงแปลกๆมาแทนเมื่อเงยหน้าขึ้นมองก็เห็นแอนนี่ลอยอยู่กลางอากาศขณะพยายามตัดหัวตัวเองด้วยลวดลูกชายมองดูแม่ของเขาด้วยดวงตาเบิกโพลงแล้วก็เห็นคนแปลกหน้าเปลือยกายอีก3คนที่ยืนส่งยิ้มให้เขาปีเตอร์ตกใจกลัวและตั้งตัวไม่ทันจึงกระโดดออกจากหน้าต่างจนร่วงสู่พื้นเบื้องล่างเป็นผลให้หมดสติในทันที แต่แล้วแสงเรืองรองแปลกๆก็ได้ลอยเข้าไปในร่างของปีเตอร์ช่วยให้เขาฟื้นคืนสติอีกครั้งก่อนเห็นร่างไร้หัวของแม่ลอยเข้าไปในบ้านต้นไม้และขณะที่เขาเดินไปตรวจสอบเหล่าชีเปลือยก็จ้องมองเขาอยู่ห่างปีเตอร์ได้รับการต้อนรับอย่างดีจากกลุ่มผู้บูชาปีศาจและเขายังเห็นหัวที่ถูกตัดของชาลีวางอยู่ด้วยบนยอดรูปปั้นจำลองของไพมอนปีเตอร์ที่กำลังงุนงงเหลือบมองไปรอบๆจะเห็นร่างไร้หัวของแอนนี่และเอเลนคุกเข่าอยู่บนพื้นครู่ต่อมาโจรที่อยู่ในนี้ด้วยก็เรียกปีเตอร์ว่าชาลีและบอกว่าพวกเราได้แก้ไขรูปร่างผู้หญิงของเธอแล้วและได้มอบร่างบุรุษที่แข็งแรงกำยำเข้าไปแทนก่อนที่จะสวมมงกุฎให้เขาเป็นไพมอนซึ่งเป็นหนึ่งในแปดราชาแห่งนรกเพื่อมอบความรู้ในสรรพสิ่งอันลี้ลับแก่มวลมนุษย์ขณะเหล่าผู้ติดตามต่างคุกเข่าลงต่อหน้าและบูชาผู้ปกครองคนใหม่ของพวกเขาแล้วหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสปอยหนังเรื่อง Hereditary หนังก็ได้สื่อให้เราเห็นนะครับว่าความน่ากลัวของสิ่งที่สืบทอดทางสายเลือดคือสิ่งที่พ่อแม่ส่งต่อให้ลูกและบางอย่างก็ปฏิเสธไม่ได้เช่นกันเช่นโรคทางพันธุกรรมโดยหนังใช้เรื่องราวเหนือธรรมชาติเป็นบทเปรียบเทียบของโรคทางจิตเวชโดยสมาชิกในตระกูลของแอนนี่ยายเธอป่วยโรคจิตเภทพ่ออดอาหารจนตายพี่ชายก็เลือกปลิดชีพตัวเองส่วนตัวของแอนนี่จึงอยู่ด้วยความหวาดระแวงว่าตนเองและลูกๆจะได้รับมรดกแห่งความวิปลาสนี้มาด้วยหรือไม่ชี้ให้เห็นว่าบาดแผลทางใจ ความเจ็บปวดที่สั่งสมมานานและการเลี้ยงดูที่ผิดพลาดได้ถูกส่งต่อสืบกันมาเป็นทอดสุดท้ายแอนนี่จึงมีความสัมพันธ์ที่บิดเบี้ยวกับลูกๆของตัวเองซึ่งวงจรนี้ก็หมุนวนไม่จบสิ้นเหมือนคำสาปหนึ่งในสัญลักษณ์ที่ชัดเจนที่สุดภายในเรื่องก็คือบ้านตุ๊กตาที่แอนนี่สร้างขึ้นมาสะท้อนให้เห็นว่ามนุษย์เป็นเพียงแค่หุ่นเชิดการไม่มีเจตจำนงเสรีแอนนี่สร้างบ้านตุ๊กตาจำลองชีวิตจริงเพื่อพยายามควบคุมสถานการณ์ที่ควบคุมไม่ได้แต่ในความเป็นจริงครอบครัวเกรแฮมทั้งหมดกลับเป็นเหมือนตุ๊กตาในบ้านหลังใหญ่เสียเองที่ถูกควบคุมโดยยายเอเลนและลัทธิบูชาปีศาจแม้ว่าการสื่อสารจะเป็นทางรอดเดียวของครอบครัวแต่พวกเขาก็เลือกที่จะไม่เปิดใจคุยกันจนสุดท้ายก็กลายเป็นความหายนะสตีฟผู้เป็นพ่อพยายามทำเหมือนทุกอย่างปกติแอนนี่เก็บกดความโศกเศร้าปีเตอร์แบกความรู้สึกผิดไว้คนเดียวการไม่สื่อสารในยามวิกฤตจึงได้เปลี่ยนบ้านที่น่าอยู่ให้กลายเป็นนรกบนดินอีกทั้งแอนนี่มีวิธีจัดการกับปัญหาภายในครอบครัวที่ต่ำเตี้ยเรี่ยดินเธอไม่ยอมรับบาดแผลในอดีตจึงไม่รู้วิธีเยียวยาที่ถูกต้องเพราะการที่เธอไม่ได้จัดการกับปมปัญหาที่ได้รับมาจากพ่อแม่ก็มักจะเผลอส่งต่อบาดแผลนั้นไปสู่ลูกหลานของตัวเองโดยไม่รู้ตัวดังนั้นการตระหนักรู้และพยายามรักษาจิตใจของตัวเองคือวิธีเดียวที่จะหยุดวงจรอุบาทนี้ได้ส่วนสตีฟก็เป็นผู้นำครอบครัวที่แย่ก็มักมองข้ามความผิดปกติของแอนนี่และลูกๆโดยคิดว่าเป็นเพียงแค่เรื่องเล็กน้อยหรือความเครียดธรรมดาชี้เห็นว่าการเพิกเฉยต่อสัญญาณของความผิดปกติทางอารมณ์หรือจิตใจของคนภายในบ้านก็มักนำไปสู่ผลลัพธ์ที่แก้ไขไม่ได้เพราะความน่ากลัวที่สุดอาจไม่ใช่ผีหาซาตานที่ไหนแต่คือคนในสายเลือดที่มีความลับมีความอาฆาตพยาบาทหรือมีความเจ็บป่วยที่เราไม่เข้าใจและเมื่อเสาหลักของครอบครัวซึ่งในที่นี้ก็คือแม่ได้พังทลายลงทุกอย่างในบ้านก็ได้ย่อยยับตามไปด้วย Hereditary ได้คะแนนจากเว็บ IMDb อยู่ที่ 7.3 คะแนน และเว็บ Rotten Tomato อยู่ที่ 90% หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไปด้วย
I just don't stressing.
เพื่อจะได้ไม่พลาดรับ ชมสปอยหนังเรื่องใหม่ในคลิปต่อไปครับ
At the end.